ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้า ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 18 ความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไป และเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัว และความแข็งกระด้างในจิตใจ สุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 9 คนที่ไม่นับถือพระเจ้าทำลายเพื่อนบ้านของเขาด้วยปาก แต่คนชอบธรรมจะรอดพ้นด้วยความรู้ 2 เปโตรบทที่ 1 ถึงข้อ 3 ซิเมโอน เปโตรผู้รับใช้และอัครทูตของพระเยซูคริสต์เรียนบรรดาผู้ที่รับความเชื่ออันล้ำค่าเช่นเดียวกับเรา โดยความชอบธรรมแห่งพระเจ้าของเรา แห่งพระเจ้าของเราทั้งหลายคือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยรอดของเรา ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งขึ้น โดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิต และต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง กิจการบทที่ 20 ข้อ 32 บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้า และกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชน 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 เปโตรอัครทูตของพระเยซูคริสต์เรียนท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างด้าว ที่ทรงเลือกสรรที่ได้กระจัดกระจายไปอยู่ในแคว้นปอนทัสและแคว้นกาลาเทีย แคว้นคัปปาโดเซีย แคว้นเอเชีย และแคว้นบิทิเนีย ตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า และพระวิญญาณทรงทำให้บริสุทธิ์ เพื่อจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์และได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์ ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งขึ้นเถิด 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 15 ถึง 16 ข้อ 15 ถึง 17 และตั้งแต่เด็กมาแล้ว ท่านก็ได้เรียนรู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอด โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรั่บพร้อม เพื่อการดีทุกอย่าง
ขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า สิ่งที่สำคัญพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเพิ่มพูนในความรู้เรื่องของพระเจ้า เพราะว่าเป็นความจริง เพราะว่าเป็นชีวิตวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าจงเพิ่มพูนความรู้ฝ่ายวิญญาณ ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 18 เป็นพระคำหลักความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดไปและเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากความไม่รู้ ที่อยู่ในตัวและความแข็งกระด้างในใจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านอัครทูตเปาโลเน้นย้ำถึงสภาพอันน่าสะพรึงกลัวของคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนหรือไม่ได้รู้จักข้อพระคำของพระเจ้าหรือไม่ได้รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักชีวิตใหม่ไม่รู้จักคำว่าการบังเกิดใหม่หรือว่าการเป็นลูกของพระเจ้านั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาก็คือความคิดของเขาจะถูกทำให้มืดมนไป และเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากความไม่รู้ คนมากมายจึงมีความคิดที่มืดมนแม้ว่าจะมีความรู้ระดับไหนก็แล้วแต่ แต่ความรู้ฝ่ายวิญญาณทำให้ตาสว่างตาใจสว่างตาฝ่ายวิญญาณเราสว่างเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราใครเคยได้ดูภาพดวงใจของมนุษย์ ก็จะเข้าใจสิ่งที่ดิฉันกำลังแบ่งปันตาใจของผู้คนมากมายถูกพญามัจจุราชใช้หอกในไปทิ่มจิตสำนึกปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นนะคะก็จะเป็นภาพที่ดูแล้วเราเข้าใจทันทีพญามัจจุราชก็จะปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณทำให้ฝ่ายวิญญาณของเรานะคะไม่พบกับพระเจ้าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราก็ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แม้ว่าเราจะเคยได้ยินได้ฟังแม้ว่าเราจะเห็นธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาแต่เมื่อเราถูกปิดบังด้วยอำนาจแห่งความมืดทำให้ใจของเรามืดมนได้วันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเปิดตาจิตตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเราโดยการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์ทรงใช้ผู้คนที่กลับใจใหม่ที่เป็นคริสเตียนก่อนเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือว่าเป็นธรรมิกชนมาประกาศข่าวประเสริฐกับเรา และเขามีการเจิมเขามีพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นเหตุให้ชีวิตของเรานั้นนะเปิดใจกับพระวิญญาณอย่างง่ายดายและเราก็ต้อนรับเอาพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าของจิตวิญญาณของเราเข้ามาในชีวิตของเราเป็นเหตุให้เรามีตาฝ่ายวิญญาณของเราก็เปิดไม่มืดมารซาตานมากุมหัวใจเราไม่ได้มารซาตานมาปิดใจของเราให้มืดบอดไม่ได้แต่ใจของเราจะสว่างพอพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราตาฝ่ายวิญญาณของเราจึงสว่างขึ้นไม่มืดลงไม่มืดบอดไม่มืดมน ถ้าตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเราไม่มืดมนทำให้ความคิดของเราก็สว่างด้วยเราจะเข้าใจในสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะคะว่าทำไมเราไปประกาศคนโอ้กว่าจะเข้าใจทั้งๆที่ก็เป็นภาษาที่เราสื่อสารก็เป็นภาษาไทยแต่ทำไมเราพูดเรื่องพระเจ้าเขาไม่เข้าใจมันเกี่ยวข้องกับความรู้ฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปประกาศเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของผู้คนเพราะว่าความมืดปกคลุมเขาอยู่ นะฮะ เงาแห่งมัจจุราชเงาวิญญาณแห่งความมืดที่ปิดกั้นจิตวิญญาณของผู้คน เราต้องอธิษฐานปลดปล่อยหรือปกคุมไปก่อนขับไล่วิญญาณแห่งความมืด ที่ปิดตาหูตาใจตาฝ่ายวิญญาณของคนให้ออกไปจากคนที่เราจะไปประกาศอย่าไปโกรธให้เขาถ้าเขายังไม่ต้อนรับพระเยซูถ้าเขายังไม่ได้เปิดใจเราต้องอธิษฐานจนกว่าเขาจะเปิดบางคนไปขู่เขาให้เชื่อพระเจ้า นะเขาไม่เชื่อก็โกรธให้เขา นะมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องมันไม่ใช่ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับเรา เราต้องรักทุกคน แต่มารซาตานนั่นแหละที่กุมหัวใจของเขาอยู่เราต้องไปจัดการกับมารเราอธิษฐานเพียงพอไหม ที่เราจะไปประกาศ เรารักเขา และเราต้องอธิษฐานเผื่อเขาด้วยน้ำใสใจจริง ไม่ใช่ไปขู่เราก็ไปบังคับให้เขามาเราจะรักเขาขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่ได้อธิษฐานเผื่อเขาการที่เราไปขู่เข็นเข้ามาเนี่ยนะคะมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่วิธีของพระเจ้าที่จะไปบังคับใครให้มาเชื่อพระเยซูนะคะ เราต้องเข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณนี่คือความรู้ฝ่ายวิญญาณเราต้องรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังผู้คนมากมายที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าตามพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ18ทำให้จิตใจของเขาไม่สามารถที่จะเปิดได้เพราะว่ามีวิญญาณแห่งความมืดปกคลุมอยู่ ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะเข้าใจหลักการนี้ว่าท่านอัครทูตเปาโลนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปิดเผยให้ท่านเห็นว่าถ้าเราไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าแน่นอนเราจะมีวิญญาณแห่งความมืดวิญญาณที่ทำให้เราปฏิเสธพระเจ้าแข็งกระด้างต่อพระเจ้าต่อสู้กับพระเจ้ามนุษย์ทุกคนนั่นแหละที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเราจะเป็นศัตรูต่อพระเจ้าโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใจเราจะแข็งกระด้างต่อข่าวประเสริฐเพราะว่ามีวิญญาณแห่งความมืดอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะถ้าเรารักใครอยากประกาศข่าวดีกับใครอยากจะช่วยเหลือใครเราต้องอธิษฐานให้คนเหล่านั้น เพราะว่าคนเหล่านั้นเขาอยู่ในถูกปกคลุมด้วยอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดหรือว่ามารซาตาน ทำให้เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดทำให้เขาเนี่ยคิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะแต่ที่จริงมันเป็นความจริงที่โลกต้องรับทราบรับรู้ไว้ก็คือพระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวที่จะรอดจากบึงไฟนรกทางเดียวที่จะไปสวรรค์ได้ไม่มีทางอื่น มารซาตานก็เลยสกัดกั้นโดยการทำให้จิตใจของผู้คนมืดมัวมืดมนขุ่นมัวแล้วก็ห่างเหินแล้วก็เนรเทศตัวเองออกจากพระเจ้า ไม่ต้องการพระเจ้านั่นเองไม่มีส่วนที่จะรับรู้ในความรู้ของพระเจ้า ทำให้เขาเนี่ยไม่เข้าใจความรู้ในพระคำของพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณที่เรากำลังประกาศต้องอธิษฐานเพราะว่าการที่เราประกาศก็คือการที่เรากำลังต่อสู้กับมารซาตาน เราประกาศเรื่องความรู้ของพระเจ้า เรากำลังประกาศฤทธิเดชของพระเจ้านะคะเราต้องอธิษฐานด้วยจึงจะมีการเจิมมีฤทธิเดชสิ่งที่เราพูดไปจึงจะปลดปล่อยใจที่มืดมนที่ไอตัวประหลาดประหลาดที่ถือหอกไปทิ่มใจเขาไว้นั่นแหละเราต้องขับวิญญาณแห่งความมืดออกไปที่มารซาตานมาเกาะกลุ่มหัวใจของคนทำให้คนเนี่ยมืดบอดมืดมนไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณไม่สามารถที่จะเข้าใจในการสื่อสารพระคำของพระเจ้าไปถึงผู้คนมารซาตานสกัดกั้นต่อต้านข่าวประเสริฐเราต้องทราบนักประกาศทั้งหลายถ้าเรารักคนเราต้องอธิษฐานก่อนเราต้องอธิษฐานเผื่อเขาให้มากๆแล้วก็สุภาพกับเขา ไม่ใช่เขายังไม่เชื่อเขายังไม่เข้าใจเราก็ไปขู่ไปว่าเขาคนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจนะคะต้องเข้าใจ <laughs> เพราะนั้นเราต้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการประกาศข่าวดีและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราด้วยเพราะว่าเราเองก็ต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยความรู้ใหม่ๆการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นพระคำของพระเจ้าก็จะเป็นฤทธิเดชพระคำของพระเจ้าก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านอย่าให้เราเป็นคริสเตียนแล้วก็ตกอยู่ในสภาพสิ้นหวังหมดกำลังใจเพราะว่านั่นคือเรากำลังติดอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดอธิษฐานก็ไม่ออกจะไม่กล้ากระทั่งเข้ามาหาพระเจ้า เพราะเนื่องจากว่าเราติดกับดักของมารซาตานเราไปทำบาปไงคะ เมื่อเราไปทำบาปวิญญาณแห่งความมืดจะเข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจของเราจะทำให้เราเหินห่างจากพระเจ้าจะทำให้เราแยกจากพระเจ้าเราเคยมาโบสถ์อยู่ดีๆเราเคยรักพระเจ้าอยู่ดีๆมารซาตานก็จะทำให้เรารู้สึกสิ้นหวัง ทำให้เราเนี่ยบอกว่าโอ้ก็เราทำบาปเราไม่เหมือนเขาเราไม่ดีพอนี่แหละผีกำลังทำให้เราแปลกแล้วก็แยกออกจากครอบครัวฝ่ายวิญญาณ แยกจากคริสตจักรมันก็จะใส่ความคิดแบบนี้แหละเมื่อคุณไปทำบาป คุณก็จะเหินห่างคุณก็จะเนรเทศตัวเองจากพระเจ้าจากคริสตจักร โดยที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวคุณกำลังถูกกับดักของมารซาตานเมื่อก่อนคุณอธิษฐานร้อนรนกระตือรือร้นนมัสการเต็มที่อธิษฐานเต็มที่ขับผีก็กล้าขับเต็มที่มั่นใจเสียเหลือเกินหนักแน่นและมั่นคงแต่เมื่อเราไปทำบาปเรากำลังติดกับดักเจ้าแห่งความมืด วันนี้ไม่สายเกินไปนะคะเราต้องกล้าเข้ามาสารภาพบาปแล้วก็กลับใจใหม่แล้วก็อธิษฐานเลย นะอย่าไปฟังมารสิคะฟังพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าฤทธิเดชพระโลหิตของพระเจ้าเนี่ยมีฤทธิเดชชำระ ชีวิตของคุณถ้าคุณสารภาพบาปด้วยความจริงใจด้วยหัวใจ แล้วก็ตั้งใจที่จะกลับมาด้วยถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะกลับมาและเราก็ไม่เชื่อใจของเราเนี่ยว่าเราจะกลับมาได้จริงๆไหมนะเราไม่มีความตั้งใจ เราไม่มีวินัย เราก็เลยไม่กล้าอธิษฐานเราก็เลยไม่กล้าส่งเสียง <laughs> เราก็ไม่แน่ใจไงคะเราเป็นคนที่สับสนเราเป็นคนที่มีความกลัว หรือบางทีเราก็อาจจะฟังคำโกหกของมารซาตานหรือฟังเนื้อหนังของเราจนเราเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้พระเจ้าจนเราไม่กล้าอธิษฐานจนเราไม่กล้ามาโบสถ์จนเราติดกับดักอยู่ในหลุมพราง นะคะ นี่แหละคริสตจักรจำเป็นจะต้องอธิษฐานเผื่อทั้งคนหลงหายที่คนหลงผิดที่หลงหายหลงผิดหลงเจินนะคะก็ปานนั้น แล้วคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าก็อยู่ในสภาพที่หลงเจินอยู่เราต้องไปประกาศ เราต้องช่วยเขาออกจากอาณาจักรแห่งความมืดนะคะ เราต้องเข้าใจในหลักการนี้ทั้งตัวเราที่รู้จักกับพระเจ้าเราก็ต้องรักษาระดับความเชื่อรักษาการเจิมสัมพันธ์กับพระเจ้า นะคะ มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ตื่นเต้นกับพระเจ้าแม้ว่าเราเจออุปสรรคปัญหามากมายเราไม่กลัวเพราะเรามีความรู้ในเรื่องฝ่ายวิญญาณเรารู้จักกับพระเจ้าและเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นใครและเราก็รู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชสามารถช่วยกู้เราได้ทุกปัญหาเราจึงไม่สับสนเราจึงไม่สิ้นหวังไงคะเราจึงกล้ามาพึ่งพระเจ้าเห็นไหมบุตรน้อยหลงหาย เมื่อเขานะสำนึกหรือว่าเมื่อเขากลับใจใหม่เขาระลึกถึงพ่อของเขาและเขาไม่อายเลยจะมาเป็นคนใช้พ่อเขาก็ยอมเขาตัดสินใจได้เลยว่าเขาเด็ดเดี่ยวเขามีประสบการณ์กับความบาปแล้วโอ้รู้รสชาติมันแล้วไม่เอาอีกแล้วตั้งใจหันหลังให้บาปแล้วก็กลับมาบ้านนี่คือความกล้าในความรักไม่มีความกลัวข่าวดีคนที่ทำบาป ให้เราสารภาพบาปและกลับใจใหม่อย่าไปกลัวพระเจ้าถ้ากลัวพระเจ้าไม่ได้ไปสวรรค์ถ้ากลัวพระเจ้าแล้วคุณจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้การสารภาพบาปคือการยอมรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเราต้องการไปต่อกับพระเจ้าเราต้องการออกจากอาณาจักรแห่งความมืดเราจึงสารภาพบาปพระเจ้ารู้แล้วว่ามนุษย์เนี่ยพระเจ้าไม่แปลกใจหรอกที่เราผิดพลาดบ้าง เป็นอุบัติเหตุอย่าเป็นความตั้งใจก็แล้วกัน ไม่ใช่ตั้งใจไปทำบาปแล้วค่อยมาสารภาพอันนั้นก็สะสมพระพิโรธวันนี้เราต้องมั่นใจในความสว่างของพระเจ้าในความรู้ของพระเจ้าในการที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราต้องรู้ข้อมูลที่เป็นจริง ว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรนั่นเอง อย่าไปอยากลองไปทำบาปอยากลองหลงหายอยากลองหลงผิดดูซิว่าจะเป็นยังไงชีวิตของเรามันไม่ใช่เรื่องเล่นอย่าไปลองผิดลองถูก เมื่อพระเจ้าเปิดเผยข้อมูลที่จริงเราก็ต้องจริงใจเราก็ต้องกลับใจใหม่ไม่ต้องไปลองทำบาปไม่ต้องไปลองทำชั่วหรอกเผลอๆคุณจะกลับมาไม่ได้มารมันจะฆ่าเราให้ตายเพราะมันรู้ว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอีกมันก็เลยจัดการเราเบ็ดเสร็จนี่คือการลองที่ขาดสติปัญญาอย่าไปลองปฏิเสธพระเจ้าแต่เราจะต้องปฏิเสธมารชีวิตของเราเป็นชีวิตที่อยู่ในความจริงของพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอให้เราเพิ่มพูนความรู้ที่ถูกต้องที่มาจากพระเจ้าจะทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราถ้าเรารู้แต่ทำเป็นไม่รู้เราจะเป็นคนแข็งกระด้างและมืดมน เราจะไม่สามารถไปต่อได้วันนี้เราต้องเป็นคนลุกขึ้นรับผิดชอบความจริงที่พระเจ้าให้กับเราและไม่เพียงแต่เรารู้เท่านี้แต่เราจะเพิ่มอีก เพิ่มความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพิ่มความรู้จากพระเจ้าเพิ่มความรู้ฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ หลายคนนะคะ นะเราบอกว่าเราพบพระเจ้าแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านพระคัมภีร์ไม่จำเป็นต้องไปโบสถ์เราเชื่อแล้วนี่อยู่ที่บ้านก็ได้ก็เชื่อได้ ทำไมต้องไปโบสถ์เห็นไหมฝรั่งเขาไม่เห็นเคร่งเหมือนเราเลยมีการพูดแบบนี้อีกคุณอย่าไปเอาฝรั่งมาเป็นมาตรฐาน คุณต้องเอาพระคำ ฮาเลลูยา <laughs> หรือคนไทยหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้ใส่ใจสนใจนะคะความรู้ฝ่ายวิญญาณพระวจนะคำของพระเจ้าที่เปิดเผยสำแดงก็เรียกว่าความรู้พิเศษเอพิโนซิสเป็นภาษากรีกที่พูดถึงความรู้ที่ถูกต้องครบถ้วนและแม่นยำมาจากพระเจ้า คือความรู้ที่มาจากประสบการณ์ของพระเจ้า มาจากการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าและความใกล้ชิดไปเลียนแบบมนุษย์ที่ห่างจากพระเจ้าไม่รับใช้พระเจ้าไม่ตอบสนองบุญคุณพระเจ้าถ้าจะพูดนะ ไม่มีใจกตัญญูเราต้องเพิ่มความรู้เราต้องเพิ่มความสัมพันธ์เราต้องเพิ่มงานรับใช้เราต้องแสวงหาพระเจ้าก่อนสิ ในพระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราอย่างนั้นชัดเจนไม่ผิดจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน คนที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้เพราะตาฝ่ายวิญญาณเขาเปิดทำให้เขามีฤทธิ์เดชมีกำลังมีใจหิวกระหายในฝ่ายวิญญาณมีความรู้ฝ่ายวิญญาณแล้วก็เป็นนักปฏิบัติถ้าคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้เราพูดขอไปทีภาคปฏิบัติเราไม่มีคำพูดของเราก็ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีการเจิมเพราะคำพูดที่จะมีน้ำหนักก็คือคำพูดที่มีภาคปฏิบัติการเปิดเผยที่สำแดงนะมันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเข้าใจแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็ดำเนินชีวิตหนักแน่นและมั่นคงนะคะ เอเมนนี่คือการที่เรายอมจำนนต่อพันธกิจแห่งพระคำเราต้องให้น้ำหนักกับความรู้เรื่องราวข่าวประเสริฐความรู้ของพระเจ้าไม่ใช่เรารู้แค่นี้พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องไปกินข้าวเนี่ยเรายังกินทุกวันเลยพี่น้องวันนี้ให้เรารักพระเจ้าเพิ่มขึ้นให้เรามีความรู้พระคำของพระเจ้าเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการเปิดเผยสำแดงความรู้ฝ่ายวิญญาณเราจะเติบโตเราจะเข้าใจเราจะเป็นคนที่เป็นตัวอันตรายต่อมารและเราก็จะไม่เป็นคนสิ้นหวังหมดกำลังใจเมื่อเราเผชิญภัยเผชิญความยากลำบากเราก็มั่นใจเราก็มั่นคงเราก็จะชื่นชมยินดีเราก็สามารถที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆได้และเราก็จะประกาศเรื่องความรอดเพราะเรารู้เรื่องความรอดเรามีประสบการณ์เรื่องความรอดเรารู้ว่าเรามีมรดกจากพระเยซูคริสต์มรดกฝ่ายวิญญาณ เราก็จะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องในพระคริสต์เพราะฉะนั้นจงให้ความรู้นะคะแก่ตัวเราก็คือรู้พระวจนะเข้าใจพระวจนะจงหิวกระหายที่จะไม่รู้จักพอต่อพระคำคนที่ไม่รู้จักพระคำจะถูกครอบงำอย่างง่ายดายโดยสถานการณ์ต่างๆและพ่ายแพ้ต่อวิกฤตหรือวิกฤตของชีวิตแต่ถ้าคนที่มีความรู้ฝ่ายวิญญาณความรู้จักพระเจ้าพระคุณและฤทธิเดชจะอยู่เหนือวิกฤตสันติสุขและจะทวีคูณในชีวิตของคนคนนั้นเขาจะเผชิญทุกสิ่งได้โดยฤทธิเดชโดยพระคำโดยพระคุณโดยความเชื่อของเขาความรู้นั่นแหละทำให้เขาชนะเสมอข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพี่น้องของข้าพระองค์อวยพรข้าพระองค์ที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนเราจะหิวกระหายพระคำของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้นเราต้องการความรู้ฝ่ายวิญญาณที่เพิ่มขึ้นเราต้องการประสบการณ์กับพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้าเท่านี้ไม่พอต้องการรู้จักมากขึ้นและมากขึ้นเหมือนท่านอัครทูตเปาโลเราต้องการรู้จักกับพระองค์มากขึ้นทุกวัน สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ
เจ้าอวยพรค่ะ เจ้าอวยพรค่ะ
ขอ
ได้รับพระพรมากมายชาโลมชาโลม
ค่ะ
อาจารย์แม่ค่ะขออาจารย์นะคะ